สวัสดีเช้าวันพุธกลางสัปดาห์ครับ ชาว bgn Squad ครับ กลับมาพบกับพี่วัดอีกครั้งกับ bgn Daily Quest ภารกิจพอดแคสต์ประจำวันฟังแล้วได้ เอ็กซ์ พี วันพุธแบบนี้ครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง mechanic แล้วก็ศัพท์ในวงการบอร์ดเกมกันครับ และวันนี้เราจะมารู้จักกลไกการเล่นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือ ยังไม่บอก <laughs> เพื่อนๆครับ ชอบความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ก็คือตอนเริ่มเกมเนี่ย เรามีเงินติดตัวอยู่จี๊ดหนึ่งทำอะไรก็ลำบากใช่ไหมซื้ออะไรก็ไม่ค่อยได้ เพราะมันของมันแพง แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเล่นสักพักหนึ่งเราเริ่มลงทุนเพิ่มขึ้นเฮ้ยซื้อโรงงานว่ะเฮ้ยซื้อเครื่องจักรว่ะ พอถึงช่วงท้ายเกมเรานั่งกระดิกเท้าเฉยๆแล้วเงินก็ไหลเข้ากระเป๋าเราแบบเป็นถุงเป็นถังครับ จะซื้อดาวอังคารยังได้คิดดูละกัน เออ ความรู้สึกของการที่เราเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบ exponential growth แบบนี้ครับ มันคือหัวใจของกลไกที่เราจะคุยกันวันนี้ นั่นก็คือกลไกที่ชื่อว่า Engine Building ครับ หรือว่าการสร้างเครื่องจักรผลิตทรัพยากรนั่นเอง มันทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันเลยครับ ลองจินตนาการนะครับว่าเป้าหมายของเกมก็คือการผลิตรถยนต์แล้วกันอ่าตอนเริ่มเกมเนี่ยเราอาจจะมีแค่ไขควงอันเดียว แล้วเราก็ต้องใช้ไขควงนี้ขันด้วยมือ แล้ววันหนึ่งอ่ะทำรถเสร็จแค่คันเดียวพอกลางเกมเราก็เอาเงินที่เราขายรถได้เนี่ยไปซื้อสว่านไฟฟ้ามา ตอนนี้เราก็ทำได้วันละห้าคันอ่ะพอท้ายเกมปุ๊บเราก็เอากำไรทั้งหมดเนี่ยไปสร้างโรงงานอัตโนมัติผลิตรถยนต์เลย ตอนนี้เราก็ไม่ต้องไขน็อตด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็นั่งจิบกาแฟแล้วก็ดูรถยนต์ร้อยคันเนี่ยค่อยๆไหลออกมาจากสายพานการผลิต นี่มันคือหัวใจของกลไกนี้ครับ ก็คือ Resource to Better Action ก็คือการนำทรัพยากรที่มีเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นความสามารถที่ทำให้เราเนี่ยหาทรัพยากรได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น เยอะขึ้นนั่นเอง ถ้ามันเป็นแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็น snowball ครับ ก็คืออะไรก็คือจากก้อนหิมะลูกเล็กๆเนี่ยมันก็ค่อยกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วกลายเป็นลูกหิมะที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนหยุดไม่อยู่ครับ เพื่อที่จะเห็นภาพชัดเจนที่สุดต้องยกตัวอย่างเกมสามัญประจำบ้านเนาะยกตัวอย่างเกมนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Splendor นั่นเองเกมค้าเพชรครับเกมค้าเพชรเนี่ยเราจะต้องหยิบเหรียญจากกองกลางมาเนาะแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยไปซื้อการ์ดอัญมณี ทีเนี้ยไอ้การ์ดที่เราซื้อได้มาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้ passive ในการที่ไม่ต้องหยิบเหรียญมาเพิ่มอีกต่อไป แล้วก็สามารถเอาการ์ดนั้นนะแทนเหรียญได้แบบเรื่อยๆเลย มันทำให้เราเนี่ยได้การ์ดใบที่ดีขึ้นแพงขึ้นโดยที่เราอะทำงานน้อยลง หรือบางครั้งอะเราสะสมการ์ดอัญมณีจนเราซื้อของการ์ดบางใบได้ฟรีเลยด้วยซ้ำอันนี้คือ Engine แบบ basic ที่สุดครับนั่นคือการลดต้นทุนอ่าหรืออีกเกมหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกันนั่นก็คือเกม Century Spice Road นะครับเกมนี้ซับซ้อนขึ้นมานิดนึง เพราะมันเป็นการ Engine แบบ conversion ก็คือการแปรรูป มันจะไม่ได้แบบว่าเอาไปลด cost โดยตรง แต่มันต้องเอาของบางอย่าง เช่น เราต้องเอา ขมิ้นสีเหลือง สอง เม็ดไปเปลี่ยนให้กลายเป็นพริกสีแดง สอง เม็ด แล้วเอาพริกเนี่ยไปเข้าเครื่องจักรให้เปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็หมุนวนไปวนไปแบบนี้ให้ได้ของที่แพงที่สุด มันก็จะอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้อีกเกมหนึ่ง Terraforming Mars อันนี้คือ Production Engine ของจริงครับ ก็คือในเกมเนี่ยเราจะต้องเล่นการ์ดโครงการต่างๆ ใช่ไหมเพื่อเพิ่มค่า Production เช่น สร้างโรงไฟฟ้าเพื่อเพิ่มพลังงาน สร้างเหมืองเพื่อเพิ่มเหล็กพอจบตาปุ๊บ ทรัพยากรพวกนี้ก็จะเด้งเข้ามาในกระเป๋าเราแบบอัตโนมัติ ยิ่งค่า Production ของสูงเราก็ยิ่งรวยใช่ไหมแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยทำอะไรได้เยอะขึ้นแบบมหาศาลเลยครับ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แค่สร้างๆไปเดี๋ยวก็รวย แต่ Engine Building เนี่ยมันมีกับดักร้ายกาจที่ซ่อนอยู่ครับ เรียกว่าบ้าสร้างเครื่องจักรจนลืมทำคะแนน อ่า อันนี้สำคัญ อย่าลืมนะครับว่าเกมส่วนใหญ่แนวนี้เนี่ยมันตัดสินกันที่คะแนน ก็คือ Victory Point มันไม่ใช่จำนวนเงินเว้ย มือใหม่หลายๆคนเนี่ยมันจะสนุกกับการทำ combo สร้างโรงงานเยอะ สร้างจนรวยเละ บางทีผลิตเหล็กได้เทียเป็นร้อยก้อนอะไรเงี้ย แต่เกมดันจบซะก่อน ยังไม่ทันเอาเหล็กไปแลกเป็นคะแนนเลย กลายเป็นว่าแพ้เพื่อนที่สร้างโรงงานเล็กๆ แต่ขยันเอาของไปแลกคะแนนตลอดเวลา อ่า ศิลปะของเกมแนวนี้ก็คือ timing ครับ ก็คือจังหวะเวลาครับ คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดสร้างแล้วก็หันมาเดินเครื่องเพื่อโกยคะแนน ใครที่เปลี่ยนเกียร์ได้ถูกจังหวะคนนั้นคือผู้ชนะครับ สรุปแล้วนะครับก็คือ Engine Building เนี่ยคือกลไกที่มอบความพึงพอใจสูงสุดให้คนเล่นครับ มันคือความสุขที่ได้เห็นสิ่งที่เราสร้างมากับมือ ค่อยๆเติบโตแล้วก็ทำงานได้อย่างทรงพลัง ใครที่ชอบเกมวางแผนระยะยาว ชอบเห็นพัฒนาการ และก็ชอบความรู้สึกแบบรวยตอนจบ ต้องหาเกมแนวนี้มาเล่นเลยครับ เลือกตามระดับความยากที่ชอบได้เลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเกม Engine Building เกมไหน ที่เครื่องติดและสะใจที่สุด ลองเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ พรุ่งนี้พฤหัสห้ามพลาดนะครับ เราจะมาคุยเรื่องซีเรียสแต่สำคัญกับมารยาทบนโต๊ะที่ไม่มีใครบอก เรื่องไหนทำแล้วเพื่อนยี้ เรื่องไหนทำแล้วเพื่อนรัก รอฟังครับผม วันนี้พี่วัดลาไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ